อยู่ไหน ในนี้อ่ะ
ค่ะ
ในนี้อ่ะ
เร็ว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  มีปืนมีปืนมีปืน
อ่า
ชื่อเล็ก
เล็กไอ้เล็กเหรอโกหกนะ
ยังไงผมก็โดนจับมันไม่โกหก
พอพอถึงด่านปุ๊บเขาก็แหกเลยขับแหกพวกผมก็ขับไล่ติดตามมาจาก ด่านหนองสองห้องจาก หนองหนองคายครับ ใช่โอ้โห
เราหลวแล้วทางมันตรงเนาะเส้นมันสี่เลนเนาะก็วิ่งฉิวแล้ว
พอพอรถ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 ยางแตก รถเขายางแตกแล้วก็ ผู้ชายคนขับอะโดดลงจากรถเห็นว่ามี เห็นว่าทางสายตรวจทางอุดรว่ามีอาวุธปืนยิงยิงปืนขู่แล้วก็แหวก หนีเข้าไปในป่า โดยทิ้งผู้หญิงไว้ในรถ อยู่ไหน ในนี้อ่ะ
ค่ะ
ในนี้อ่ะ
ค่ะ
ในนี้ไหมชี้ชี้เอาชี้ชี้ชี้
มีสองเม็ดค่ะ มีสองเม็ดนี้
ตองที่เจ็ดศูนย์หนึ่ง
สองเมตร
โอ้แม่งนึกว่าสองล้านเม็ด เลย
ไม่มี
มีไหม
ได้แฟนเรามีไหม ไม่มีค่ะ
แฟนเรามีปืนไหม
ไม่มีปืนเอา
โอ้
เห็นมันยิงปืน เห็นนี้เนาะ
เร็ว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  มีปืนมีปืนมีปืน
สามศูนย์ที่ไม่ได้สวมเครื่องแบบหรือเสื้อเกราะห้ามเข้ามานะครับปลอดภัยครับ ที่ปลอดภัยครับ ชายสวมเสื้อสีดำเกงยีนผอมสูง
เก็บของก่อนแล้วกันมันเยอะ
ทำทำไมเราต้องหนีด้วยอ่ะ ฮะ
ก็กลัวค่ะ
มียา
มียามียาแค่นี้ทำไมหนีครับ
ตรวจสอบแล้วว่าหลบเข้าไปในป่า
อ๋อมีถุงนึงใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนไหนอยู่ไหน
เดี๋ยว ถุงประมาณถุงประมาณสองร้อยเมตร
ใช่ไหม
ใช่ใช่ถุงใหญ่เลย
ไหนอันไหน
นี่นี่อ่ะ
ไม่ ไม่มีค่ะไม่ได้
ถุงเนี้ย ประมาณสองร้อยเมตรได้
มีปืนแต่ไม่มีค่ะพี่
มีไหม
ประมาณ
ไม่มีค่ะ
ใครประดิษฐ์อะไร
ประมาณนี้
ประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
ประมาณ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 สักสองร้อยเมตร
ชื่ออะไร
เขียน
โอเค
แมงแมง
โอเคโอเค
ชื่อแฟน
เนี่ย
ชื่อแฟนอะไร เล็กไอ้เล็กเหรอคือโกหกนะ
อย่าโกหกนะบอกตรงบอกบอกมีอะไรก็บอกมา
ถ้าถ้า ถ้า ถ้าเจ้าหน้าที่เป็นอะไรมาเนี่ยเราโดนนะถ้ามีก็บอกว่ามีปืนเขาไม่ฆ่ามันหรอก
เออ เออเนี่ยไม่
คือยังไงหนูก็โดนจับหนูไม่โกหก
ก็นั่นแหละ ถ้ามีก็บอกว่ามีมันจะได้ปลอดภัยว่าคุยเลย
บอกมาอย่าโกหกบอกมา
บอกว่าเยอะ
บอกมาดีๆนะ
นี่ค่ะหนูก็พูดอยู่ ที่พ่อหนูก็มีแต่บุญ
ยาในถุงนี้ยาใครยาเราหรือยาแฟน
ก็
ฮะ
กยายานี่นี่แหละค่ะ
ยายาเราใช่ไหม เราทำเราทำอาชีพอะไรเนี่ย
ไม่ได้เฮ็ดอาชีพหยังค่ะ
มาส่งยาป่ะเรามาส่งยาเหรอ
บ่ค่ะบ่ได้ส่ง มากับแฟนค่ะ
อ๋อแล้วจะไปไหนกันครับ
ก็ แฟนว่าจะพามาธุระไปหาเพื่อนแค่นั้นค่ะ
ไปหาเพื่อนที่
ไม่พูดอะไร
ไปหาเพื่อนที่ไหนครับ
ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก็ไม่คุ้นเคยทาง
แฟแฟนเราชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่ค่ะ
ฮะ
ชื่อเล่ค่ะ
ชื่อแร่ เป็นคนที่ไหนแฟนเรา
อุดรนี่แหละ
อืมเขาไปหาเราตั้งแต่กี่โมง
ช่วงเย็นค่ะ
เขาว่ามาเขามาจากไหน
ประมาณ ไปรับที่บ้านค่ะบอกว่าจะพา ไปธุระเลยมา
อืมไปธุระที่ไหน
ไม่รู้ค่ะเขาบอกจะพามาธุระก็ขึ้นรถมาเลยก็
อืม
ใส่ชุดก็ใส่ชุดอยู่ที่บ้าน
แล้วแฟนคนนี้เราคบมานานยัง
ก็ ยังไม่นานหรอกค่ะเดือนสองเดือน
รู้จักเขาได้ไง ฮะรู้จักเขาได้ไง
เขียนจดหมายค่ะ
เขียนจดหมายเขียนจดหมายจากไหน
ในเรือนจำค่ะ
อ๋อเราเขียนจดหมายจากเรือนจำ
ค่ะ
แต่ก่อนเราเคยติดคุกเหรอ
ใช่ค่ะ
ก้มหน้า